ใครที่ต้องการอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองแต่ยังมีความลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจผมแนะนําให้เรียนคอร์สนี้เลยครับเราให้คําปรึกษาตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงการทําแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองเอาไว้ขายทาง IG จีเฟซบ o ๊กออนไลน์หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ละคนก็มาด้วยความฝันและความหวังเต็มเปี่ยมกันทั้งนั้นแต่ผมมีคําแนะนําเบื้องต้นว่า ก่อนที่จะทําแบรนด์เสื้อผ้าเราต้องมีความพร้อมอะไรบ้างเตรียมตัวอะไรบ้างตั้งแต่การสร้างแพทเทิร์นดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าตัดเย็บรวมถึงการตลาดบนโลกออนไลน์เคล็ดลับการขายเสื้อผ้าบนโลกออนไลน์ยังไงให้ขายได้ไรายได้เป็นแสนต่อเดือนครอสนี้จะบอกคุณว่าจะขายยังไงขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงคุณถึงขายดีการทําเพจยังไงให้ปังการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทำยังไงให้ขายดีมีคนเข้ามาดูในเพจคุณเยอะๆการสร้างแบรนด์แบบไหนให้ขายได้เราสอนตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นพื้นฐานในการขายเสื้อผ้าออนไลน์ว่าเขาซื้อขายกันจากแหล่งไหนเราแนะนําที่ผลิตสินค้าสําำรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นไม่มีแหล่งหรือโรงงานที่เย็บเรามีคอนแทคก,กับโรงงานทั่วประเทศคุณแค่ออกแบบและทำแพทเทิร์นและเรียนกับเรา เราจะหาโรงงานผลิตให้คุณเองและคุณก็ทำการตลาดโพสบน Facebook Line อ g ททำเพจของคุณให้มีคนเข้ามาชมเยอะๆ f a c e b o o k เป็นช่องทางออนไลน์ชั้นที่ดีที่สุดในการสร้างฐานลูกค้า แบบว่าดีมากเลยเพราะว่า Facebook สามารถยิงแอดโฆษณาให้ทุกคนได้รับรู้ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เราสอนให้คุณด้วยด้วยวิธีการยิงแอดโฆษณาให้คุ้มค่าที่สุดในงบประมาณที่น้อยที่สุดแต่คนเห็นมากที่สุด Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์เพราะคุณสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้แบบหลากหลายจะเป็นรูปภาพก็ได้เป็นวิดีโอหรือเป็นสตอรี่ก็ได้หรือหลากหลายมากอันนี้ คือแล้วแต่คุณสังเกตว่าทำไมคุณหรืออีกหลายหลายคนจึงใช้เวลาอยู่บน Facebook เกือบทั้งวันและ Facebook สมัยนี้จ่ายเงินตัดบัตรผ่านบัตรเครดิตบน Facebook ได้เลยครับผม